เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็เราอยู่กับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมวันนี้รีวิวแบบกระชับฉับไวนะครับกับ Isuzu D-Max 1.9L คันนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นโฉมปี 2017 นะครับผม เป็นสีขาวด้วยนะครับเป็นตัว Hi-Rider หรือว่าตัวยกสูงนั่นเองนะครับเป็นกระบะ 4 ประตูด้วยนะครับผมทีนี้นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ราคาเนี่ยไม่ถึง 600,000 บาทด้วยนะครับสำหรับตัวโฉมนี้นะครับผมจะพาลูกค้ามาไล่ดูตั้งแต่หน้าหลังท้ายนอกภายในกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ตามผมมาเลยนะครับผมก็จะพาไล่ดูตัวที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะครับตัวนี้ นี่ฮะมาพร้อมกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์เห็นไหมครับผมพร้อมกับตัวไฟ daytime ซะด้วยนะฮะมีตัวไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะครับตรงกลางจะเป็นอีกตัวไฟหนึ่งนะครับลงมาด้านล่างจะเจอกับตัวไฟตัดหมอกนะครับพร้อมกับตัวคิ้วนะครับที่เป็นคิ้วโครเมียมนะครับกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดดำนะครับผมสวยงามทีเดียวนะฮะตัวโฉมนี้ในมองมุมกว้างๆเนี่ยต้องบอกว่าโหหน้าหล่อเหมือนกันนะฮะโฉมนี้ ใช้ได้เลยนะครับไล่มาที่ตัวล้อแม็กกันบ้างฮะ <coughs> นี่เลยครับตัวนี้นะฮะจะเป็นล้อแม็กขอบ16นะครับผมตัวล้อแม็กตัวนี้นะครับสเปคเดิมโรงงานเนี่ยอยู่ที่245 70 R16 นะครับผมเป็นน็อต6รูนะครับตัวนี้นะฮะก็คือหรือว่าล้อแม็กขอบ16นั่นเองนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะฮะไล่ขึ้นมานะครับมีโลโก้ Hi-Rider แปะอยู่ด้านข้างด้วยนะครับผมที่กระจกมองข้างเนี่ยมีไฟเลี้ยวมาให้นะฮะ เมาลองมือจับเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับผม ไล่มาบันไดข้างเนี่ยตัว Prerunner ต้องมีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าตัวสูงของ Isuzu เขาเรียก Hi-Rider นะฮะ นี่ด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังกันบ้างตัวนี้พื้นที่ใช้สอยก็ต้องบอกว่ากว้างขวางใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะซื้อเป็นเน้นใช้งานเนี่ยแนะนำซื้อเป็นแคปดีกว่านะครับผมแต่เกิดว่าตัว4ประตูก็จะได้เรื่องของห้องโดยสารที่กว้างขวางกว่านะครับเนี่ยเราพาเปิดดูเลยนะฮะห้องโดยสารตัวนี้จะกว้างขวางกว่าแคปอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นรถเนี่ยเขาจะเป็นเก๋งนะถ้าเป็นกระบะ4ประตูเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยห้องโดยสารกว้างนะครับแล้วก็ขนของด้านหลังได้ด้วยนะครับก็แบ่งครึ่งๆไปนะครับผม ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าออกเป็นรถบ้านขนของเล็กน้อยนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็คันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกได้นะครับบางทีขนของไม่เยอะมากนะครับ <coughs> นี่ห้องโดยสารกว้างกว่าด้วยนะครับผมทีนี้มาดูข้างในกันบ้างดีกว่านะฮะตัวนี้มาพร้อมกับตัวเบาะหนังนะครับทั้งหมดเลยเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับผมรุ่นนี้พวงมาลัยไม่ใช่ multifunction นะครับผมตัวนี้ไม่มีหน้าจอนะครับเป็นตัววิทยุธรรมดานะครับใส่แผ่นได้นะครับแอร์นะครับผมเป็นแอร์หมุนปกตินะครับผมแผงคอนโซลต่างๆก็เป็นโทนดำหมดเลยนะครับแต่โทนหลังคาจะเป็นโทนเบจนะครับหรือว่าโทนสีอ่อนๆนั่นเองนะฮะอันนี้ก็ เรื่องของเบาะหนังเนี่ยผมชอบตรงที่ว่ามันทำความสะอาดง่ายแน่นอนนะครับผมแต่ว่ามีข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือถ้าจอดตากแดดเนี่ยนั่งเนี่ยมีหลังไหม้มันมีสะดุ้งเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของเบาะหนังแต่ว่าเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเบาะหนังก็จะตอบโจทย์กว่านะครับผมคราบเลอะอะไรต่างๆมันเช็ดง่ายกว่าเบาะผ้าแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ นี่ก็ส่งภายในนะครับดูข้างหลังกันบ้างนะฮะนี่เปิดมาเลย ปึ๊บนะฮะกว้างขวางทีเดียวนะฮะอันนี้ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะฮะอะไรอยู่ตรงนี้เอ่ย เปิดมาดูที่วางแก้วครับผมลูกค้าเห็นไหมฮะ ที่วางแก้วนะฮะมีมาให้นะครับนี่ด้านหลังก็กว้างขวางดีนะครับนั่งก็หัวไม่ติดแน่นอนนะครับหลังคาสูงดีนะครับตัวนี้ มองด้านล่างก็นั่งเข่าไม่ชันมากก็ค่อนข้างจะนั่งสบายนะครับสำหรับตัว4ประตูคันนี้นะครับผมพื้นที่ใช้สอยนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับทั้งตัวกระบะก็กว้างขวางดีนะครับตัวภายในก็กว้างขวางดีนะครับใครกำลังมองหาตัวกระบะอีซูซุที่เป็น4ประตูยกสูงเนี่ย คันนี้อีกหนึ่งคันที่ผมมาแนะนำเลยอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับก็รีบเอามาให้ลูกค้าได้ดูกันเลยเผื่อใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับผมก่อนเพชรยนต์จัดมาให้แล้วนะครับดูเป็นทางเลือกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดกระบะให้ดูซิว่ามันจะเปิดได้ไหม ติดไหม โอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเหลือช่องติดเดียวนะฮะ นี่คือด้านหลังนะครับผม เห็นไหมฮะพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ ปึ๊บไปด้านท้ายเขาก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นโลโก้ปกติตัวไฟท้ายก็เป็นไฟหลอดปกติธรรมดานะครับไม่ใช่ LED นะฮะตัว LED ก็จะเป็นแค่ตัวไลท์กระดิ่งด้านบนเฉยๆนะครับที่เหลือตัวไฟที่เป็นไฟถอยหรือว่าตัวไฟเลี้ยวเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นตัวไฟ multi-reflector นะไม่ใช่ LED นะครับผมแต่คนก็ไปเปลี่ยนใส่ได้นะครับนี่ดูมุมนี้กันบ้างดีกว่า เห็นไหมครับกว้างขวางชัดเจนนะครับ ภายในก็ลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม ที่ประตูก็จะมานี้แผง control จะมีการเอาไว้ตรงแถวนี้มันก็กดง่ายขึ้นนะครับมีการยกขึ้นมาให้นะฮะ ด้านหลังบ้างนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับผม สำหรับตัวคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เนี่ย 1.9 นะครับหรือว่า 1,900 ซีซีนั่นเองนะครับมีเทอร์โบด้วยนะครับผมเรื่องของกำลังการใช้งานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปนะครับยิ่งเครื่องไม่ใหญ่มากก็จะได้เรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับผมบางคนไม่ต้องการจะขับแบบฟืดฟาดมากนะครับขับใช้งานทั่วไป 1.9 ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับใช้งานในเมืองนะครับผมหรือว่าออกต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม ทีนี้ผมจะมาสรุปให้นะครับตัวนี้ย้ำอีกทีนะครับเป็นตัว Isuzu 1.9L นะครับ Hi-Rider 4 ประตูยกสูงนะครับผมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับรุ่นนี้จะเป็นโฉมปี 2017 นะครับเลขไมล์ผมดูให้เลย นี่สดๆร้อนๆเลขไมล์ 150,000 กว่าโลนะครับแสนกลางๆนะถือว่าไม่เยอะมากนะครับผมราคาตั้งขายเนี่ยอยู่ที่ 579,000 บาทนะครับผมสำหรับตัว Hi-Rider สีขาวคันนี้นะครับ 579,000 บาทสำหรับตัวโฉมนี้นะครับผมในเรื่องของตัวโครงสร้างนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับกรเพชรยนต์คัดรถรีวิวอยู่แล้วนะครับทุกคันสวยเดิมหมดเลยนะครับผมไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีจมน้ำนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถด้วยตัวเองได้เลยนะครับผมว่ากรเพชรยนต์พูดจริงหรือเปล่านะครับมาพิสูจน์ด้วยตัวเองได้เลยที่โชว์รูมเพชรยนต์นะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะครับซอย 68 แยก 1 นะครับผม ที่ผมเนี่ยมีรถให้ดูมากกว่า 300 คันนะไม่ชอบคันนี้มีอีกหลายคันเลยเรียงเป็นตับมีโกดัง 2 โกดัง 3 อีกนะครับผมให้ลูกค้ามาเลือกสรรกันด้วยตัวเองได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะครบถ้วนนะครับใครกำลังมองหาคันนี้อยู่ก็วันนี้ก่อนพี่จนก็จัดการรีวิวมาให้แล้วแบบกระชับฉับไวซะด้วยเลยนะครับผมหากใครสนใจก็ติดต่อได้เลยที่เบอร์โทร 080-252-2670 นะครับผมก่อนเพชรยนต์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมทักมาคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันสวัสดีครับ